ก็มี
เอาตัวที่เราเห็นก่อนมา นี่ก็เป็น5 กิโลที่เหลือครับมามือนี้ กำลังจะมาคัดแยกแซ่เพิ่นไว้สัก 3-4 ชั่วโมงแล้วครับเพื่อจะเลือกว่าตัวใด รอดบ่รอดครับก็มาแยกใส่ก่อนนะครับ มีตัวลายด้วย มีหอยลายด้วย
ใช่ก็มันลาย มีตัวดำตัวลาย อันนี้เอาตัวกลางเนาะ
นี่ก็กลาง กลาง
ใจ
คัดไป3ใส่คือเก่าพี่น้อง ในกลางเล็กนะครับแล้วก็ จะไม่แยกตัวหน่อยไว้ในถังอีกถังหนึ่ง ใส่เพิ่งไว้ก่อนเนาะค่อยนับเนาะ เพราะยังบ่รู้ว่าตัวใดอาจสิรอดหรือบ่รอดหรือตายบ่ตาย มีแต่ตัวใหญ่ ลงสาก่อนเนาะ ตอนแรกค่อยเอาลงบ่
กันดัง
รอบนี้ไอ้หอยกลางว่าหอยใหญ่ค่อนข้างหลายกว่าครับ รอบแรก5 กิโลแรกนี่ หอยใหญ่มีแค่50เอง
น่าจะเป็นตัวที่เขาคัดตอนแรก
มากลางเลย เดี๋ยวเราไม่รู้ว่ามันรอดหรือไม่รอดเนี่ย ปล่อยไปก่อนปล่อยมาก่อนเอามา อย่าเพิ่งทิ้ง
เหมือนหอยพิการเลย
ก้นไม่แข็งแรงดูสิ เอาลองดูเผื่อมันรอด พี่น้องเห็นว่าโอ้เจ้าส่งยังไม่ให้กันเว้ย
ไปละ นับก่อนบ่ นับก่อนบ่
ใส่เล็กแยกอนุบาลก่อนครับ
8
เบิ่งเพิ่นจักมือสองมือก่อนค่อยจะลงสระใหญ่
12 14
ขัดอีกรอบหนึ่งก่อน
16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 43 43 ตัวใจเล็ก
มี43ตัวครับเดี๋ยวเบิ่งมืออื่นครับว่าเป็นยังไงรอดจักตัวนะครับค่อยว่ากัน นะเบิ่งใส่ไม้ครับอันนี้
2 4 6 8 10 12 14
ใส่กลางครับ มันไม่รอดหรอก ก้นทะลุอย่างนั้นไม่รอดอยู่แล้ว
6 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 45 45 ตัว 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 43ตัวนี้จะรอดไหม
ตรงนี้ไม่น่าจะไม่รอดจ้ะมันเป็นรูแล้วเอา
แต่มันดิ้นอยู่นะ
ไว้ก่อน ไม่ต้องนับ
40เท่าไหร่43
ครับคัดแยกแล้วก็ ถ้าเบิ่งตอนค่ำๆครับคอยมาคัดอีกเทียนึง นะว่าตัวใหญ่ตัวน้อยจะเหลือซ้ำใดกัน
ไม่ได้เอาใบตำลึงมาใส่ มันกินอยู่ได้ใบตำลึง
ปล่อยมันไป
ตัวนี้ก็รอดไป
เอาวาง
บ่เบิ่ง ส่องมาข้างใน มันจะนักอ่อนตอนอยู่ได้
เอาไว้ข้างบนก็ได้แล้วไว้ตรงโฟมอ่ะเดี๋ยวก็รู้ตอนที่มันเคลื่อนตัวอาจจะนอนก็ได้นอนกลางวันก็ได้
พอละพอละ
อาจจะนอนก็ได้จ้ะ
ตัวนี้ก็ไปใส่นอกสาย